สวัสดีค่ะ Nai Sweden ค่ะ คลิปนี้มาดูกันว่า สิบ สถานที่ที่เหมาะสำหรับฉลองปีใหม่ปีนี้กันนะคะนายไปถามใน ChatGPT กันนะครับเพื่อนค่ะเรามาดูกันว่าประเทศไทยจะติดอันดับหรือเปล่านะคะเพื่อนค่ะอันนี้คือจะถาม ChatGPT นะเพื่อนค่ะนะคะ อันดับแรกนะครับเพื่อนค่ะอันดับแรกนะ Times Square ครับเพื่อนค่ะนิวยอร์กอเมริกาค่ะสถานที่ยอดฮิตสำหรับการนับถอยหลังปีใหม่นะพร้อมพร้อมชมการปล่อยลูกบอลคริสตัลที่เป็นเอกลักษณ์และการแสดงดนตรีสดครับเพื่อนค่ะเนาะ อันดับสองพลาดไม่ได้นะซิดนีย์ค่ะซิดนีย์เนาะซิดนีย์ออสเตรเลียครับเพื่อนค่ะเพลิดเพลินกับการชมพลุที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกนะบนฉากหลังของโอเปร่าเฮาส์และสะพานฮาร์เบิร์กนะครับเพื่อนๆค่ะเนาะ เอาอันดับสามนะคะอันดับสามชิบูย่าชิบูย่าโตเกียวญี่ปุ่นนะครับเพื่อนๆขาสัมผัสความสนุกสนานแบบทันสมัยในย่านที่เต็มไปด้วย ชีวิตชีวาเพื่อนๆขาพร้อมชมการแสดงเสียงสีสุดอลังการค่ะเพื่อนๆขา อันดับที่สี่ค่ะอันดับที่สี่ปารีสฝรั่งเศสค่ะเพื่อนๆขาหอไอเฟลสว่างไสวไปด้วยแสงไฟและการแสดงพลุในเมืองได้ชื่อว่าเมืองแห่งแสงค่ะเพื่อนๆขา มาต่อกันอันดับที่ห้าค่ะเพื่อนๆค่ะอันดับที่ห้าอ่านไม่ออกนะครับเป็นประเทศไอร์แลนด์นะเป็นประเทศไอร์แลนด์นะยาวิกอะไรสักอย่างนี้เนาะสัมผัสประสบการณ์ปีใหม่ในบรรยากาศที่หนาวเย็นพร้อมชมแสงเหนือที่น่าตื่นตาตื่นใจครับเพื่อนๆค่ะ มาในถึงอันดับที่หกค่ะริโอเดจาเนโรเพื่อนๆค่ะบราซิลนะบราซิลเนาะชายหาดโคปาคาบ้าน่ากลายเป็นสถานที่จัดงานฉลองขนาดใหญ่พร้อมการแสดงดนตรีและพลุที่งดงามค่ะเพื่อนๆค่ะ มาแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะอันดับที่เจ็ดค่ะอันดับที่เจ็ดเชียงใหม่ประเทศไทยค่ะเพื่อนๆค่ะร่วมลอยโคมไฟในงานปีใหม่แบบล้านนาซึ่งมีความเงียบสงบและเต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์ค่ะเพื่อนๆค่ะ อันดับที่แปดคาปทาวน์แอฟริกาใต้เพื่อนๆค่ะชมวิวพระอาทิตย์ตกที่เทเบิลเมาน์เทนก่อนเข้าร่วมงานเฉลิมฉลองในเมืองนะคะเพื่อนๆค่ะอันดับที่เก้าเพื่อนๆค่ะดูไบค่ะดูไบสหรัฐ อาหรับเอมิเรตส์นะคะชมการแสดงพลุสุดอลังการที่ตึก ไบคาลิฟานะซึ่งเป็นหนึ่งในสถานที่ที่มีการฉลองปีใหม่อย่างยิ่งใหญ่ที่สุดค่ะเพื่อนๆค่ะ เอาอันดับที่สิบนะคะลอนดอนค่ะลอนดอนสหราชอาณาจักรหรืออังกฤษนะเพื่อนค่ะชมพลุเหนือแม่น้ำเทมนะและฟังเสียงระฆังบิ๊กเบนที่ดังก้องต้อนรับปีใหม่ค่ะ นี่นะครับเพื่อนๆค่ะทั้งหมดทั้งมวลสิบประเทศที่น่าเฉลิมฉลองปี สองพันยี่สิบห้า ฉลองปีใหม่เพื่อนๆค่ะตามข้อมูลของ ChatGPT นะแต่ประเทศไทยดีที่สุดครับเพื่อนๆค่ะนะคะนี่เลยครับเพื่อนๆค่ะนายก็เอามาแบ่งปันเพื่อนๆค่ะเพื่อนๆไปฉลองที่ไหนกันบ้างค่ะมาเม้นพูดคุยกันได้นะคะ